ครับพบกับเราน้องน้องขนุนแฟมิลี่นะครับ อ่ะก็ เดินทางมาถึงเมื่อคืนครับ มาดูช่วงช้างช่วงเช้าน้องช้างของเราก็ฝน ฝน ฝนโปรยปลายนิดหน่อยนะครับ กำลัง เตรียมตัวไปเกี่ยวหญ้าครับนี่ครับ เต็มรถ นี่ครับเราเดินทางมาเมื่อคืน ถึงวันสองทุ่ม ตื่นเช้าเราก็ต้องไปเกี่ยวหญ้าให้น้องช้างของเราครับผม <coughs> จัดเต็มเลยครับวันนี้ ใช้เครื่องนะครับใช้เครื่อง เออน้องช้างก็ ช่วงเช้าก็ยืนโยกรอไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวก็จะโยนสับปะรดให้กินไปพลางๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปถึงแปลงหญ้าเดี๋ยวเราจะนะครับ อ่ะ นี่ครับน้องช้างของเรา ยืนโยกสบายใจนะครับผม อ่ะนี่นะครับเป็นป่าหญ้า ป่าหญ้าของเราครับ สวยๆยาวๆเลยครับผม นี่ แปลงหญ้าเป็นพันไร่นะครับผมใครสนใจก็ ติดต่อมาได้นะครับเขตพัทยานะครับ เดี๋ยวเขาก็ จะปั่นทิ้งแล้วนะครับผม นี่ครับสวยๆ นี่ครับใช้เครื่องเลยครับ นี่ วันนี้เรา เพิ่งกลับมาก็จัดให้น้องช้างอิ่มๆเลยครับผม อ่า ก็ขอบคุณสำหรับแม่ เอฟ ซี ที่อุดหนุนผลไม้ออนไลน์ของเรานะครับผม ก็เงินที่ได้มาแล้วก็ซื้อสับปะรดแล้วก็เติมน้ำมูกน้ำมันมาตัดหญ้านี่แหละครับผม ก็เป็นอาหารช้างบ้าง เหลือเป็นอาหารคนนิดหน่อยเราก็ สู้กันต่อไปครับ อ่าเราขายได้เราก็จัด นี่ครับ ตกงานไม่ตกงานช้างเราก็อิ่มครับผมเต็มที่ นี่ครับเป็นแปลง ใครสนใจก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมแปลงใหญ่ๆเลยครับผม นี่หญ้าสวยๆ ดูรอบทิศทางเลยเป็นพันไร่ครับผม <coughs> เป็นที่ของ โรงเรียนนานาชาติรักบี้นะครับผม นี่ หญ้าสวยๆนี่ครับ เราใช้เครื่องตัดครับ เครื่องเราโมมานะครับผมตัด เป็นกอง เหมือนเกี่ยวไว้ครับผม ก็ได้พลทหารครับ หญ้านี่โอ้ ถ้าอยู่แถวบ้านนี่สบายเลยนะครับผม หญ้าสวยๆ พอแล้ว ตัดเอาซ้ำนี่แหละ เลยก็ไล่ขึ้นมาไหม นี่นะครับ สูงนะครับหญ้านี่ <coughs> เริ่มจะยาวมากแล้วครับ นี่ครับ สวยๆเลย สำหรับอ่า เต็มรถแล้วนะครับผม นี่ วันนี้ หนึ่งวันครับผม กินแค่หนึ่งวันเท่านั้น สำหรับช้างสี่เชือกของเรา ไม่เฮียเลยนะดึงกระบี้กันข้างหลัง สนใจ inbox มาได้นะครับผมแปลงหญ้าสวยๆจะเหยียบ นี่นะครับ แปลงหญ้าพันไร่ของเราครับผม อ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปชม ตอนช้างกินอีกทีนะครับผม นี่นะครับ เกี่ยวมาแล้วก็ กองให้กันใหญ่ๆเลยนะครับผม เดี๋ยว กองให้แล้วเราก็จะเอาช้างเข้ามา อาบน้ำอาบท่าก็ เข้ามากินหญ้าในร่มนะครับ <coughs> วันนี้วันอาทิตย์นะครับผม อย่าลืมเข้ามาอุดหนุนผลไม้ออนไลน์ของเรานะครับเพื่อ หาค่าสับปะรดค่าน้ำมันไปเกี่ยวยงเกี่ยวยามให้น้องช้างของเรานะครับผม ก็ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่อุดหนุนผลไม้ของเรานะครับผม อ่ะนี่นะครับหญ้า อ่ะนี่ก็เป็นอาหารเสริมนะครับ ที่ได้มาจาก มูลนิธิช้างและสิ่งแวดล้อมนะครับของคุณแสงเดือนนะครับ มอบให้น้องช้างของเราอ่ะวันนี้ก็ให้กิน อ่านี่ครับ แม่ออมทรัพย์ ดำเมี่ยมครับวันนี้ไปขัดตัวมา นี่ก็เป็นหญ้ากองโตที่เราไปเกี่ยวมาก็ได้กิน อาหารเสริมครับ นี่ครับน้องๆก็ได้กินทุกเชือกครับเป็นกองหญ้ากองโตและก็ อาหารเสริม โอ้วันนี้น้องมีนา ดำเมี่ยมเลยครับขัดตัวมาใหม่ ดูครับ อร่อยมากนะครับผม เป็นอาหารช้าง <laughs> นี่น้องทองทิพย์หมดก่อนเพื่อนเลยนะครับ แย่งนะครับดูการแย่ง เทให้แล้วแย่ง กินหมดเร็วกว่าเพื่อนอีกครับน้องทองทิพย์นี่ ดู กองหญ้าก็ ช้างมันเคยได้กินเลยเนี่ยช้างนี่มันเคยกินอยู่เชียงใหม่ เออคุณยาย คุณยายได้กินของหวานครับ กินของหยาบมาก็กินของหวานอาหารครับอาหารเสริม เราก็จะให้กิน วันละหนึ่งคุนะครับผม ก็สลับสับเปลี่ยนกันบ้าง กับหญ้า ช่วงเช้าเราก็ให้หญ้ากองโตๆกันอย่างนี้เลยนะครับผม วันนี้สายมาวันนี้ก็อย่าลืมเข้ามาอุดหนุนผลไม้ ออนไลน์ของเรานะครับสนับสนุนค่าอาหารน้องช้างของเราทั้งสี่เชือกนะครับ นี่ กินเต็มที่ครับ ช้างเลี้ยงคนคนเลี้ยงช้างครับผม นี่ครับน้องมีนาอ้วนตุยนุ้ยมากครับท้องได้แปดเดือนละ ดู นม ใหญ่ๆกันเลยนะครับ อาหาร นี่ครับ อ้วนตุนุครับ นี้พาไปขัดตัวมาดำเมี่ยมเลยฮะ อ่า แม่ออมทรัพย์นี่ก็ มายังไม่ได้กินหญ้าเลยนะครับเทหัวอาหารให้กินก่อนก็ ชอบใจครับผม นี่ก็ขัดตัวมานะครับขัดตัวมา วันนี้ควานบอยมาถึงก็ จับขัดตัวทุกเชือกเลยครับผม นี่ของหญ้าดูโอ้โหน่าอร่อยมากนะครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องขนุนแฟมิลี่ของเราด้วยนะครับผม ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ที่สนับสนุน ผลไม้ออนไลน์ของเรานะครับ เราก็ไลฟ์ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับวันละหกสิบตะกร้านะครับสามวันเท่านั้นนะครับผม เพื่อจัดซื้อสับปะรดให้น้องช้างของเรานะครับอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ